ของที่เอามาให้ดูครั้งนี้เป็นที่โกนหนวดไฟฟ้าของแบรนด์ VGR Navigator รุ่น V-043 ผมสั่งตัวนี้มาจาก AliExpress ในราคาประมาณ 500 กว่าบาท แล้วก็ต้องรอของนานกว่า 2 เดือน ถึงจะมาถึงไทย เพราะมันส่งผ่านสิงคโปร์โพสต์ คือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ถึงจะมีคนในประเทศเราบางส่วน ที่บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น ไม่พอใจอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเรื่องการจัดการกับโควิด ประเทศของเราค่อนข้างจะจัดการได้ดีกว่าหลายประเทศในโลกมาก อย่างสิงคโปร์เนี่ย ทุกอย่างแทบจะหยุดชะงักไปหมด การขนส่งนี่เรียกว่าเป็นอัมพาตไปครึ่งซีกก็ว่าได้ อะไรที่ต้องส่งผ่านทางสิงคโปร์เนี่ย แทบจะไม่มีการอัปเดตสถานะเลย แต่ก็ดีที่ทางร้านเขาเข้าใจ ก็เลยขยายเวลารับของให้จาก 60 วันเป็น 90 วัน ทีนี้หลังจากผมได้ใช้เจ้าตัวนี้มาประมาณเดือนกว่า ก็เลยคิดว่าน่าจะพอมีอะไรให้เล่าสู่กันฟังได้บ้าง แต่เดิมผมก็เป็นคนที่ใช้เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้ว เพราะว่าสมัยก่อนเป็นคนที่มีสิวค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่ค่อนข้างสิ ต้องเรียกว่าเยอะมากเลยต่างหาก ผมรักษามาหลายที่หมดเงินไปพอสมควร แล้วก็ไม่หาย จนกระทั่งมารู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แพ้พวกน้ำมันหอมระเหย ที่ใส่ในพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งหลาย สุดท้ายก็เลยหยุดใช้ แล้วก็หันมาทำสบู่ใช้เอง เมื่อประมาณปี2ปีก่อน แล้วอะไรอะไรมันก็ดีขึ้น แต่สิวก็ใช่ว่าจะหายหมด ก็ยังมีขึ้นอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเทียบกับเดิมก็จะหายไปประมาณ 80-90% ได้ ก็ถือว่าดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะ ถ้าใครที่เป็นสิวเยอะๆก็ลองเลี่ยงพวกผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันหอมระเหยดู อาจจะช่วยได้บ้าง แล้วคนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ย ก็จะมีปัญหากับการโกนหนวด เพราะมันจะทำให้ระคายเคืองและสิวก็จะขึ้น ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้า ตอนนั้นเห็นเขาบอกว่ามันช่วยลดการระคายเคืองได้ ถ้าเทียบกับที่โกนหนวดธรรมดา แต่ก็แลกมากับการที่มันโกนได้ไม่เกลี้ยงเท่า มันจะมีตอหนวดเหลือไว้นิดๆ คล้ายกับคนที่โกนมาแล้วประมาณ วันถึง2วัน ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แล้วมันก็ยังสามารถโกนได้ทุกวัน เพราะมันไม่ค่อยระคายเคือง ก็เลยไม่ต้องพักผิว ที่โกนหนวดไฟฟ้าที่ผมเคยใช้มันจะมีอยู่ประมาณ3แบบ ก็คือแบบแรก หัวมันจะเป็น รูทีๆแบบนี้ ก็จะดูโบราณหน่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะเจอในพวกรุ่นเก่าๆ ส่วนแบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้ จะคล้ายๆกับแบบแรก แต่ ตะแกรงมันจะเป็น ซี่ๆ ดูดีขึ้น พวกนี้จะออกมาทีหลัง แต่ว่าหลักการทำงานจะ เหมือนกับแบบแรก ก็คือเวลาที่เรา ถูๆไปเนี่ย หนวดมันก็จะมา เข้าในช่องที่เป็นขีดๆหรือรูๆพวกนี้ ซึ่งข้างในมันก็จะเป็น ใบมีด ที่คอยหมุนตัด จุดที่มัน พัฒนามาจาก แบบแรกก็คือ มันจะเพิ่มลูกเล่น พวกการ ปรับองศาของหัว ตามสภาพผิว หรือการที่เขาเพิ่มหัวตัดขึ้นมา มากกว่า1อัน อย่างตัวเนี้ยจะมี3หัว แต่บางตัวก็จะมี5หัว หรือว่า7หัวเลยก็มี ซึ่งข้อเสียของทั้ง2แบบเนี่ย มันก็คือไม่สามารถตัดหนวดเส้นยาวๆได้ เพราะว่าช่องกับรูพวกนี้ มันเล็กเกินไป เขาก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการ ใส่ใบตัดมาให้อีกชุดหนึ่ง ตรงนี้ ก็คือให้เราเล็มหนวดให้สั้นลงก่อน แล้วถึงจะมา ใช้หัวโกนตรงนี้ โกนให้มันเนียนอีกทีหนึ่ง ส่วนแบบที่3ก็คือที่ผมตั้งใจจะเอามาให้ดูในครั้งนี้ การทำงานของหัวแบบนี้ มันจะเหมือนกับพวกแบตเตอรี่ที่ใช้ตัดผมเลย ก็คือจะมีฟัน จะมีฟันเป็นซี่ๆตรงนี้ ที่มันจะสั่นไปสั่นมา แต่ว่าดีไซน์มันเนี่ย จะทำออกมาให้เหมือนที่โกนหนวดปกติ ทำให้สามารถจับ ใช้งานได้ง่ายกว่า ในชุดเขาก็จะมี หัวสำหรับตัดขนจมูกมาให้ด้วย อีกหนึ่งอัน แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ เพราะว่า ตอนนี้ขนจมูกยัง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าอายุมากขึ้นขนจมูกจะมากขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกอย่างที่มีมาให้ในชุดนี้ก็คือ ตัวนี้ มันคือรองหวีที่สามารถปรับระดับได้ ด้วยการหมุน วิธีใส่มันก็คือ หมุนมันออกมานิดนึง แล้วก็ครอบมันลงไป แล้วก็กดให้มันล็อก แล้วก็หมุนกลับ ทีนี้อยากให้มันเหลือความยาวแค่ไหน ก็หมุนปรับเอา มันจะมี 20 ระดับ ระดับละ 5 มิล ยาวสุดก็คือ 1 เซน แต่ถ้าใส่ตัวนี้ลงไปเนี่ย มันก็จะใช้ได้แค่ฟันด้านบน แล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธี จับด้วย เป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็โอเคอยู่ ผมว่าเขาออกแบบร่องมา ค่อนข้างดี ร่องจับนิ้วตรงเนี้ยเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดี เราก็จับแบบนี้ เวลาถอดก็ หมุนคลายนิดนึง แล้วก็ดันขึ้น อย่างสุดท้ายที่เขาแถมมาก็คือสายชาร์จ ที่เป็นหัวต่อแบบ เฉพาะ ฉะนั้นสายที่ให้มาเนี่ย ห้ามหาย ส่วนอีกด้านก็ เป็น ช่องเสียบ USB แบบตัวใหญ่ เอาไว้เสียบกับอะแดปเตอร์ที่เขา ไม่ได้แถมมาในชุด ต้องไปหาเอาเอง หรือจะเสียบกับคอมก็ได้ ชาร์จไฟได้อย่างเดียว ลงโปรแกรมอะไรไม่ได้ งานประกอบของรุ่นนี้ ทำออกมาได้ดี พวกรอยต่อก็ค่อนข้างจะ เนียน จะดีกว่า2ตัวนี้ พวกรอยต่อพลาสติกตัว2ตัวนี้จะไม่ค่อยเนียบ ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะเนียบกว่า เนื้อพลาสติก ก็ดูดี เนื้อแน่น แข็งแรงด้วย ไม่มีก๊อบแก๊ป 2ตัวนี้จะ ก๊อบแก๊ปกว่า แล้วก็ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมด จะไม่มียาง เวลาใช้ไปนานๆก็ไม่ต้องกลัวเหนียว ด้านหน้าก็จะมีแค่ สวิตช์เปิดปิดแบบเลื่อน แล้วก็ชื่อรุ่น ตรงนี้ก็จะมีไฟ ที่เป็นสีแดงจะติดเวลาเราเสียบสายชาร์จ ด้านหลังก็จะ มีรายละเอียด ชื่อรุ่น ไฟที่ใช้ เวลาประมาณในการชาร์จ แล้วก็ Make in PCR ที่ย่อมาจาก People's Republic of China หรือก็แปลว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็คือจีนนั่นแหละ แต่ว่าเขียนให้มันดูดีขึ้น ส่วน CE แบบที่มี ช่องไฟตรงเนี้ย มันจะบอกว่าออกแบบตาม มันจะหมายถึงว่าออกแบบตามมาตรฐานความปลอดภัยตามข้อกำหนดของ EU ส่วนถ้าเป็น CE แบบเขียนติดๆกันเนี่ย อันเนี้ยมันจะหมายถึง เป็นสินค้าที่ส่งออกมาจากจีน ส่วนถังขยะนี่ก็บอกว่า ห้ามเอาไปทิ้งในถังขยะสาธารณะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ก๊อกน้ำ น่าจะหมายความว่าโดนน้ำได้ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นรูสายชาร์จธรรมดา ตัวใบตัดด้านบนเนี่ย จะสามารถขยับให้ตัวได้นิดหน่อย ไอ้ที่เขียวๆตรงนี้เป็นยาง ใช้ไปนานๆมันก็อาจจะ เหนียวหรือว่าหลุดได้ แต่มันก็เปลี่ยนหัวได้ เสียงเวลาใช้งานก็ ไม่ได้ดังเท่าไหร่ มันจะใกล้เคียงกับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย มันจะดังกว่ามาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันมี3หัว ก็เลยดัง3เท่า แต่ว่าผมตัวนี้เปิดไม่ได้แล้ว คิดว่ามันคงจะน้อยใจ เพราะว่าตั้งแต่ได้ตัวใหม่มาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้มันเลย เป็นเดือน พอไปเสียบชาร์จอีกทีก็ได้ยินเสียงระเบิดจากข้างใน ตายไปซะแล้ว ทีแรกว่าพอเลิกใช้แล้วก็จะเอามาแจกซะหน่อย ก็เลยอดเลย แล้วเรื่องสุดท้ายที่ ช้ำใจที่สุดของตัวเนี้ยก็คือ ราคาที่สั่งจาก Shopee เนี่ยมันถูกกว่า AliExpress เกือบครึ่ง ก็ถ้าใครสนใจ ให้ลองไปหาดูใน Shopee ราคาประมาณ 300 กว่าบาท ไม่ต้องรอถึง 2 เดือนด้วย ก็ถ้ามีตรงไหนที่ ผิดพลาดตกหล่น หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้ เพราะทั้งหมดก็เป็นแค่ความคิดเห็นเฉพาะแค่ส่วนตัวของผม แล้วถ้ายังมีวิดีโอหน้า ก็จะมีของอย่างอื่นมาให้ดูอีก ไว้เจอกันครับ